<coughs> ช่วงนี้กักโรคนะ
อืม
ช่วงนี้มันเป็นโรคเขาบ่ให้ขนย้ายนะ
เนี่ย
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากว่าฟาร์มพามาเปิดราคา งัวลูกผสมบามันเพศผู้นะครับ ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับพี่น้องตัวนี้ขายไปแล้วนะครับตัวนี้ขายไปแล้วแปดหมื่นกว่านะครับเป็นบ่
แม่นครับ
ขายไปแปดหมื่นกว่านะครับตัวแม่นะครับ ขายไปแล้วเขาจะมาถ่ายนะครับไป <laughs> เราจะถ่ายตัวยังไม่ขาย
ว่าไงไหม
เอาอีหละโอ้ยมันมันหมักคนขักไปอีนี่
<laughs> ฮะ
ของอยู่คนนึง
ครับพี่
โอ้แดงคือกันดีครับพี่น้อง
ครับพี่
ฟาร์มนี้มีแต่แดงๆครับ นะครับ เนี่ยครับอ่าเพศผู้นะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมตายนะครับตัวแม่มันอ่อนอัวครับ
อืม นี่พี่
เนี่ยครับเพศผู้อันนี้เป็นลูกตัวใดครับผม
อันนี้เป็นลูกของบรูโน่
บรูโน่
เออของ
บรูโน่นะครับเป็นลูกของบรูโน่นะครับ
พ่อพันธุ์ ดีแมนเดียฟาร์ม
เออเป็นลูกของบรูโน่นะครับ
อืม
อายุจักเดือนแล้วครับผม
ตัวนี้อายุแปดเดือน
อายุแปดเดือนนะครับโอ้เม็ดสีแดงเข้มกระดูกใหญ่นะครับ
ครับ ตัวนี้กระดูกโครงสร้างนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไงครับ
กระดูกยางใหญ่เลยครับ กระดูกใหญ่มากครับกระดูกใหญ่มาก เม็ดสีแดงเข้มเนาะ
ขนาดขนาดว่าไม่ได้ถึงปีเด้
ครับอายุแค่แปดเดือนนะครับกระดูกใหญ่มากนะครับ
อ่า แม่นครับท่านผู้ใดอยากเอาไปคุ้มฟูงนี่โอ้
หัวโค้งสร้างใหญ่นี่
แม่นครับ
เดี๋ยวได้ได้อายุจักหน่อยเดี๋ยวเนื้อก็มาบัดนี้
แม่นครับ
ตอนนี้กำลังสร้างโครงสร้างนะครับพี่น้องครับหัว
ผู้ใดอยากเอาไปคุ้มฟูงนี่
หัวผมจะว่าให้ฟังนะครับ
ใช่ได้เลย
เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับหัวมันมี สองสามรูปแบบนะครับหัวที่เป็นโค้งสร้างใหญ่นะครับเนื้อมันจะมาช่วงได้อายุนะครับแต่ถ้างัวที่มันเอ่อเป็นเจ้า เป็นที่บ่แม่นเป็นโค้งสร้างเฟรมกลางๆเนี่ยเนื้อมันจะมาแต่น้อยนะครับกับประมาณนี้นะครับพี่น้อง มันอยู่ที่เฮามักนำนะครับงัวไอ้ที่เจ้าเนื้อมาแต่น้อยจะบ่ใหญ่บ่สูงปานใดนะครับผมแต่ถ้างัวที่โค้งสร้างมาแต่น้อยนี่
เขา
ถึงเนื้อจะบ่มาแต่จะมาที่หลังนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ
เขาเพิ่งว่าฉีดยาให้ก็เลยตื่น
<laughs> ตื่นนะครับไป
อืม
ปศุสัตว์เพิ่นมาฉีดยาพวกกันโรคนะครับช่วงนี้ก็เป็นโรคนะครับช่วงนี้ก็ยังขนย้ายไปได้รอสิ้นเดือนเนาะ
เขาฉีดยาให้วัด อืม
รอสิ้นเดือนนะครับช่วงนี้
อ่ะ
นี่ครับอันนี้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดไปหกหมื่นห้าครับ
อ่าเปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทนะครับเปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับเปิด
เพศผู้อายุแปดเดือนนะครับลูกบูโน่นะครับ
เปิดไว้ครับว่าเอาให้คนเอาไปเก็บต่อได้
อ่าครับผมราคาก็คุยกันได้เนาะ
ครับ
แผงคอหนาดีดีครับพี่น้องครับ เม็ดสีโบดเข้มนะครับแดงโครงสร้างใหญ่นะครับ
ไงครับไง เนาะ การันตีความใหญ่เลยครับหัวตัวนี้
อ่า ถ้าไม่ได้สนใจตัวนี้ก็ หกหมื่นเท่าไหร่ก็
หกหมื่นห้าพันบาท
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับเพิ่นเปิดไว้ราคาหกหมื่นห้าพันบาทนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็โทรได้นะครับโทรได้ที่เบอร์โทรใดครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าสองห้า
ห้าสองห้า
หกเจ็ดสี่แปด
หกเจ็ดสี่แปดนะครับผมอ่าผู้ใดสนใจก็โทรหาพี่เพิ่นได้เลยนะครับผมถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวแท้ก็มาเบิ่งได้นะครับบ้านหนองแจงน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอเอ้ยบ้านโนนติ้ว
ครับ
โอ้ไปบ่บ้านเจ้าของ อ่าบ้านบ้านโนนติ้วนะครับบ้านโนนติ้วตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม อ่าเป็นลูกบูโน่นะครับอายุแปดเดือนนะครับผม ของหลอดวินิตฟาร์มนะครับผมนี่ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมกันมาเลยนะครับ ติดต่อได้นะครับเบอร์โทรอีกแค่ครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าสองห้า
ห้าสองห้า
หกเจ็ดสี่แปด
หกเจ็ดสี่แปดนะครับอ๋อโอเคนะครับผู้ใดมาก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับวันนี้ช่อง
ครับ
JGK จากัวฟาร์มก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขาจวด
โอเค
ถ่ายถ่าย
อืม